ตอนเนี้ยพี่พิมพ์มาหมดอะ ยกเว้นสองอันอะช่างไฟอันหนูให้เดาระหว่างช่างไฟกับช่างยนต์อะ หน้าหนูหน้าหนูมาคนเรียนพาณิชย์ขนาดนั้นเลยเหรอช่างไฟ ไม่ใช่ หนูเรียน หนูเรียนช่างยนต์ หนูเรียนอยู่ช่างยนต์เชื่อไหม เชื่อไหม พี่พี่เชื่อกันไหม โตโยต้า <laughs> ไม่แต่ที่หนูเรียน ตอนถ้าตอนปวชหนูเรียนช่างยนต์แบบรถยนต์สันดาปทั่วไปใช่ไหมแต่ตอนนี้หนูเรียนเป็น รถยนต์ไฟฟ้า สายช่างยนต์สวยเท่อะ <laughs> ใช่เหรอ ขึ้นแม่แรงไหวไหมขึ้นไหวหนูหนูใช้ไอ้น่ะ ปากจระเข้เหรอเออนั่นแหละ <laughs> หนูไล่เอา <laughs> วิ่งไล่เพื่อนด้วยเก่งจังเอาคุณค่ะ ช่างยนต์มีแฟนเพียบเอ้าเพื่อนทั้งนั้น หนูมีแต่เพื่อนทั้งนั้น ทั้งห้องหนูเพื่อนหนูหมดเลย จบช่างยนต์มาเป็น มาเปิดอู่รับจำรถครับ ใช่เหรอ แบบนี้เปลี่ยนล้อยางเองได้ด้วยเลย เปลี่ยนได้แต่อาจจะนานหน่อย ทักไปแล้วนะโอเคเพื่อนฝูงผู้หญิงเยอะ ไหมในห้อง ผู้หญิงมีแค่หนูคนเดียว สาวช่างยนต์เจ้าชู้ ไม่ทั้งห้องผู้หญิงคนเดียวใช่ใช่หนูเป็นผู้หญิงคนเดียว ทำไมเจ้าแมวตัวนี้น่ารักจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่ใช่ไหมหนูโดนสังคมหล่อหลอมมากเพื่อนหนูแกล้งหนูจนหนูเหนื่อยอ่ะ ใครบอกเลยช่างน่ากลัวหนูบอกเลยว่าไม่จริง ปาวาสนาผู้ใดเนาะ เครื่องจักร เครื่องจักรยนต์ ปีรุ่นสองพัน พี่เรียนที่ไหนน้อยที่เรียนนะผู้หญิงทำไมเลิกเรียนหรอ เพราะว่า <coughs> จะพูดไงดีอะ เพราะว่าหลายๆอย่างหนูอยากเรียนหนูชอบหนูชอบหนูชอบดูรถแข่ง หนูเคยไปดู พ่อหนูอะสนับสนุนหนูว่าตอนแรกแม่หนูอยากให้หนูเข้าโรงการโรงแรมอยากให้แบบไปเป็นบาร์เทนเดอร์อยากให้ไปรับแขกแล้วหนูทำหน้าอย่างเงี้ย แต่หนูไม่อยากไป หนูอยากทำรถ แฟนเรียนหึ ได้เรียนวิชากลศาสตร์วิศวกรรมกลศาสตร์ของไหลไหมครับ เรียนวิชากลศาสตร์แล้ว เรียนตอนปวช อู้หนูได้เกรดสี่เลยนะ สาวช่างยนต์จบมาเท่เลย รอก่อนรอก่อน ซ่อมเว็บให้ได้ก่อน อุ้ยหนูซ่อมได้นะ หนูซ่อมได้ แต่ที่หนูเรียนส่วนมากมันเป็นรถรถยนต์ไง มันไม่ค่อยทำรถมอไซค์ แต่มันก็คล้ายๆกัน หนูทำได้อยู่ สวัสดี user ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ใครทักมาเดี๋ยวหนูไปตอบนะ จบปตรีต่อปวสอย่างเท่ <laughs> เอ้ย จบปวสต่อปตรีสิ <laughs> อนุแล้วใช่ ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับคนสวย สาวแกร่งเก่งสุด ว่าแล้วกล้ามใหญ่จังเลย ไม่ อุ้ยพี่ <laughs> แขนหนูใหญ่ แขนหนูใหญ่ เฉยๆทำแอร์แบ็กเพิ่มไหมครับ <laughs> โอ้ยหนูทำไม่เป็นแอร์แบ็กนะ ทำอะไรเป็นหรอครับคนเก่ง หนูใช่ไหมตอนที่หนูเรียน ปวสเรียนยากไหมครับ ไม่ หนูอะ หนูว่ามันก็ถ้าสมมติว่าเรามีพื้นฐานมาอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ยากหรอก แต่แบบถ้าสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยก็จะต้องแบบมาจับให้ถูกอะเพราะว่ามันมีบางวิชาที่มันยากอยู่ ยกเครื่องยนต์บ่อยใช่ <laughs> หนูได้ยกลูกสูบบ่อยมาก อาจารย์บอกว่าตัวเล็กใช่ไหมไปเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่อะไรอะพี่ทำเมียวน็อตแต่งเครื่องแรงขึ้นสิคะแรงมา อุ้ยหนูทำไม่เป็น <laughs> พี่หนูเรียนแบบรถธรรมดาอยู่เลยทำไมสวยทำไมน่ารัก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมแขนใหญ่จัง อ้าว หนูต่อยแรงนะ ลองได้หุ่นดีขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยไปตอบนะ ใครที่ทักมา <laughs> หนูขี้เกียจปัดขึ้นปัดลงมันดูไม่รู้เรื่อง เนี่ยแล้วตกลงพี่ๆก็ยังเดาไม่ถูกว่าหนูเรียนที่ไหนนะแต่ดีแล้วอย่ารู้เลยเดี๋ยวไปตามหาหนูในวิไลก็ซื้อมาใหม่อีกตัว พี่รู้ป่ะว่าเพื่อนหนูอะสงสัยยกลูกสูบบ่อยเลยแขนใหญ่มันอะไม่จริงๆแขนหนูไม่ได้ใหญ่แขนหนูเล็กแต่แบบมันเบียดกับตรงข้างๆไงมันก็เลยเป็นอย่างนั้น หนูไม่ได้ยกบ่อยขนาดนั้น เป็นคนที่แข็งแรงมาก ใช่ จะได้อีกแรงมา <laughs> เอามามาวิ่งอีกตัวแล้ว น่ารักนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่พี่ user ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ โยโกะสวยมีเสน่ห์ ขอบคุณค่ะ ชอบผู้หญิงที่มีกล้าม รู้สึกปกป้องเราได้ใช่ไหม แต่จริงๆหนูหนูตัวกระเปียกเดียวเอง แบบพี่เห็นอะในกล้องอะแขนมันใหญ่ใช่ไหม แต่จริงๆตัวหนูเล็กมากเลยนะ แบบแค่บีบแขนหนูก็ปวดแขนตัวเองแหละ ไม่กลัวเละเปื้อนน้ำมันเครื่อง ไม่ พี่รู้ไหมตอนเรียนหนู <laughs> หนูเป็นคนเอาน้ำมันเครื่องไปไล่ป้ายเพื่อนเองหนูไม่กลัวเละเลย ใครบอกว่าผู้หญิงกลัวเละไม่ใช่นะ หนูโดนน้ำมันเครื่องมาเยอะ ใช่ หนูไม่กลัวเละ หนูลุยมาก เพื่อนอะเพื่อนหนูบางคนยังกลัวเลอะเทอะกว่าหนูอีก หนูไปไล่เอาแบบเอามือไปจุ่มน้ำมันเครื่องแล้วมาไล่ป้ายเพื่อนอะ ค่อนข้างจะเป็นเด็กไม่ดี มีคนมาอยู่นอกห้อง นั้นน่าจะเพื่อนแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ จอมดื้อสอนแกล้งเพื่อนนี่นะ ก็นิดหน่อย ก็ไม่เราก็ต้องเราก็ต้องอยากให้คนอื่นเขาแกล้งเราสิ เปิดก่อนเลย ใช่ เขาคุยกัน เดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งหนูจะไปทานข้าวแล้วหนูหิวข้าวแล้ว มาตัวนั้นมันก็มีหัวใจนะ แค่เห็นหุ่นหนูก็ละลายหรอ ตัวหนูเล็กมาก สวัสดีพี่พี่ user ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเฮ้ยมันจะสองดาวแล้วอะมีมีใครใจดีเปิดดาวให้หนูเพิ่มไหม หนูอยากดาวขึ้นนะ แสดงความเป็นเจโยโกะพี่เชื่อไหมหนูเด็กสุดในห้องหนูแหละ เด็กแบบเด็กสุดเลยอะแต่หนูแกล้งคนอื่นฉ่ำมาก พูดภาษาจีนได้ไหม หนีห่าว หนีห่าวมา <laughs> พูดได้แค่นั้น เชี่ยเชี่ยวอไอ้นี้ ได้แค่นั้น อะไรอ่ะ พูดได้นิดหน่อย a little bit น่ะ a little bit ผสมมั่วซั่วมาแล้ว หนูพูดได้นิดเดียว เราก็เรียนมาใช่เหรอ พี่มาคุยกับคนจีนเลย คนจีนชอบเข้ามาในนี้เยอะมาก ห้าร้อยยี่สิบคืออะไรอ่ะ ภาษาจีน อืมพี่มาคุยภาษาจีนกับเขาได้ไหม หนูอ่ะ หนู หนูพูดไม่ได้ หนูพูดได้แบบนิดหน่อยเอง ส่วนมากพูดภาษาไทยเยอะสุดไงมันก็เลยแบบ ได้แค่นี้ ได้แค่ภาษาไทย ห้าร้อยยี่สิบคืออะไรอ่ะ สวัสดี user ที่เข้ามาใหม่นะคะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ สวัสดีค่ะสวัสดี user ที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกับหนูได้นะ ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม อุ้ยเนี่ยมันจะมันจะขึ้นสองดาวแล้ว หนูหาผู้ใหญ่ใจดีเปิดดาวให้หนูอยู่นะ ขอบคุณค่ะ ใครอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่เอ็มขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ ชื่อเรา ซีลิมชอย ฮะ ขอบคุณค่ะ อะไรคือซีลิมชอยอะ ซีริมชอยคืออะไรอ่ะ ฮะ แอบงง ซีริมชอย คืออะไร สวัสดีพี่พี่ user ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ในแป๊บนึงหนูจะลงไปกินข้าวแล้วหนูหิวข้าวแล้วเนี่ย ประมาณ สิบโมง ข้างๆแหละ สู้ๆนะครับขอบคุณค่ะ ข้างๆแหละคืออะไรอ่ะ คือริมช้อยข้างๆแหละ อ๋อภาษาจีนเหรอ หรือภาษาอะไร <laughs> อะไรนะ งง สวัสดีค่ะสวัสดี user ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงไปทานข้าวเลยหนูหิวข้าวมากตอนนี้ ท้องร้องมาก จะตายแล้วหิว เดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงไม่ก็เที่ยงเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่นะฝากพี่ๆกดติดตามหนูไว้ด้วย หนูไปแล้วนะหนูจะไปกินข้าวแล้วนะ บ๊ายบาย หนูกับ